ทางด้านปภ.เองค่ะก็มีการแนะนำนะคะการตรวจสภาพรถให้พร้อมใช้งานในการเดินทางไกลค่ะ
ตรวจสอบสภาพรถให้พร้อมใช้งานอย่างปลอดภัยดังนี้ สัญญาณไฟมีแสงไฟส่องสว่างทุกดวง หากหลอดไฟชำรุดควรเปลี่ยนใหม่ ยางรถยนต์อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ดอกยางไม่สึกหรอ ไม่มีรอยปริ แตก หรือปูดบวม พร้อมเติมแรงดันลมยางตามค่ามาตรฐานที่กำหนด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการหยุดรถและยึดเกาะถนน ใบปัดน้ำฝน กวาดน้ำบนกระจกหน้ารถได้สะอาด และไม่มีรอยขุ่นมัว ระบบเบรก น้ำมันเบรกไม่รั่วซึมหรือพร่อง สามารถหยุดรถได้ในระยะที่ปลอดภัย หากเหยียบเบรกแล้วมีเสียงดัง พวงมาลัยปัด หรือรถไถลออกนอกเส้นทาง ให้รีบแก้ไขเพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากเบรกแตก เครื่องยนต์ ตรวจสอบน้ำมันคลัตช์ น้ำมันเบรก น้ำในหม้อน้ำ แบตเตอรี่ น้ำมันเกียร์ น้ำมันหล่อลื่น ให้อยู่ในระดับที่กำหนด ไม่พร่องหรือลดระดับลงอย่างรวดเร็ว ที่สำคัญ หากรถมีอาการผิดปกติ อาทิ เครื่องยนต์มีเสียงดัง มีคราบน้ำมันหยด มีกลิ่นเหม็นไหม้ หรือสัญลักษณ์เตือนบนหน้าปัดรถ ให้นำรถไปตรวจสอบและปรับปรุงแก้ไขโดยเร็ว
ค่ะมีข่าวประชาสัมพันธ์ฝากคุณผู้ชมนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดยะลาและอยู่ในเขตพื้นที่สเต็งนอกนะคะก็สามารถไป นำอุปกรณ์ไฟฟ้าและก็รถจักรยานยนต์นะคะไปให้บริการในเรื่องของการซ่อมได้ค่ะโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบสี่ ยะลานะคะก็ได้กำหนดจัดโครงการสาธิตอาชีพช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประสบภัยธรรมชาติอุทกภัยจังหวัดยะลาในวันพรุ่งนี้คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบริการช่วยเหลือฟื้นฟูค่ะผู้ที่ประสบภัยหลังน้ำลดคือการซ่อมสร้างสุขกรมพัฒน์จัดให้นั่นเองนะคะจัดขึ้นนะคะเพื่อให้บริการตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้านอกจากนั้นก็มีการซ่อมรถจักรยานยนต์ด้วยค่ะที่สำนักงานเทศบาลเมืองสเต็งนอกอำเภอเมืองจังหวัดยะลาในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะไปจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกานั่นเองค่ะพรุ่งนี้ถ้าใครอยู่ใกล้นะคะแล้วก็มีความพร้อมก็สามารถไป